สวัสดีครับเพื่อนๆครับพี่กบอยู่ที่สุรินทร์ตำบลกลางแอนอำเภอปราสาทอยู่ในสวนทุเรียนของพี่ฉลอมนะฮะพี่ฉลอมอยู่ตรงนี้นะครับ มาใกล้ๆเลยนะครับสวัสดีครับพี่
จ้าสวัสดีค่ะ
โอ้โห วันนี้ได้ลุยมาถึงสุรินทร์นะฮะแล้วก็มาเจอทุเรียนสุรินทร์เนี่ยต้นใหญ่มากต้นกี่ปีนะพี่
อันนี้13 ปี
13 ปีปลูกทุเรียนมา20กว่าต้นเนาะล็อกนี้
จ้า 28 ต้น
28ต้นนะฮะ
ที่ให้ผลผลิต28
โอ้โหแล้วเป็นไงบ้างปีที่ผ่านมาได้ผลผลิตกี่กิโลเยอะไหมฮะ
ปี ก่อนนู้นได้400กว่าแต่ปีนี้มันร่วงได้อยู่300
400 ลูก
ลูก
อ๋อ400แล้วปีนี้ได้300ลูก
จ้า
เห็นบอกว่ากิโลละเท่าไหร่
200
200ไม่พอขาย
ไม่พอ
ไม่พอฮะทุเรียนมันน้อยอะฮะพูดถึงว่า300ลูกนิดเดียว300คน นะฮะ
300 คน
ไม่ถึงด้วยซ้ำไปแล้วเป็นไงบ้างพี่ยากไหมปลูกทุเรียน
ก็
สุรินทร์
มันก็ไม่ค่อยยากเพราะว่าเราทำสวนด้วย
อ๋อเราทำสวนอยู่แล้ว
จ้า
แล้วยังไงไปยังไงถึงตัดสินใจปลูกทุเรียนนะพี่
ก็เกษตรเขาขุดสระให้ก็เลยเอามาลองใส่ข้างๆดู3 ต้นร้อยแต่ก่อน
อ๋อ แค่กล้องขยับเข้ามาใกล้นิดไมค์อาจจะเสียงอาจจะเบานะฮะก็ มันมีปัญหาอะไรบ้างอ่ะ พี่
แต่ก่อนก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกเพราะว่าเราไม่ได้สนใจอะไรเนาะเราปลูกแต่ผัก
อืม ครับ
จ้าก็เห็นมันมี5 ปีมันออกดอก
อืมออกดอก
ก็เลยจ้า5 ปีมันออกมีหน่วยอยู่
ครับ
จ้าก็เลยโอ้ทุเรียนเป็นอย่างนี้บอกให้แต่อาหารเราปลูกผักไง
อืม ครับครับอ๋อให้ปุ๋ยให้อะไรตามมีตามเกิด
จ้า จ้าตามที่จ้า
อ๋อ
ต้นนี้ไม่ได้มันกินกับผักแต่ก่อนปลูกพวกยี่หร่าปลูก
เออพริกมะเขืออะไรเงี้ย
ผักชีอย่างนี้นะ จ้าจ้าตรงกลาง
ตรงกลาง
ทุกวันนี้มันโตแล้วเลยปลูกไม่ได้ก็ขยายไปนู่น
มันโตแล้ว อ๋อแล้วเห็นบอกว่าปลูกใหม่เพิ่มอีก
จ้า
เท่าไหร่
100 กว่าแต่มันอยู่ประมาณ70
ประมาณ170
ไม่ปลูก100 กว่าแต่มันอยู่70 ต้นยังค่ะเพราะน้ำ
อ๋ออยู่ประมาณ70 ต้นปลูก100กว่าต้น
จากที่ต่ำตรงนี้ก็เลยมันขึ้น
อ๋อที่ต่ำคือเราก็ต้องถมจากนาใช่ไหมฮะ
จ้าขุดสระ
อ๋อเดี๋ยวพาชมข้างๆนี้ก่อนนะฮะผู้ชมเนี่ย
<laughs> ข้างๆสระ
มาดูข้างๆการปลูกก่อนนะฮะพี่ฉลอมเนี่ย ทำทุเรียนถือว่าด้วยเขาเรียกว่าไม่ได้คิดเยอะ
ไม่ได้วางแผน
ไม่ได้คิดเยอะนะฮะคืออยากทำก็ปลูกเลย นะครับแล้วเป็นไงอ่ะพี่ใช้พวก ฉีดยาฆ่าหญ้าไหมอะไรไหม
ไม่เคยฉีดสักครั้งยาฆ่าหญ้า
อ๋อแล้วพี่ใช้ยังไงดูแลโคนอะไรเงี้ยมัน
ใช้ก็ตัดหญ้าบ้างอะไรบ้างก็
คุมโคนเอา
ใส่ไปจ้า
คุมโคนเอาพี่
คุมโคน
เดี๋ยวพี่กบมองเห็นเนี่ยมีต้นใหม่นะต้นเล็กอ่ะประมาณสัก2 ปีอ่ะ
จ้ากรกฎานี้2 ปี
ใช่ แล้วก็อย่างเรื่องของแมลง การดูแลแมลงการรักษาใบอะไรเงี้ยพี่ฉีดยาไหม
ไม่เคยได้ฉีดเลย
โอ้โหเนี่ย
ก็ได้ยาพิโรธมาก็ฉีดยาบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ดูใบมันไหม้อย่างนี้
อ๋อ
เราก็ไม่มีที่ปรึกษาเนาะเราก็เปิดแต่ YouTube ดู
คือ แต่ ว่าใบนะทุเรียนนะเพื่อนๆนี่พี่กบพาดูนะเนี่ย นี่ ก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะฮะนี่ใบมาแบบ
อันนี้เพิ่งตัดลูกเสร็จเมื่อวันที่6
เป็นสิ่ง อ๋อ
กรกฎาคม
โอ้โหเนี่ยถ้าเกิดว่าเนี่ยในยอดมาเริ่มอีกแล้วแทง ก็ต้องระวังเรื่องเพลี้ยเนาะพูดถึง
ค่ะ นั่นแหละ
มันต้องสะสมอาหารต้องเก็บเอาใบมาปรุงอาหารมาอะไรเงี้ยต้องรักษาใบให้ได้
ถามเกษตร ต้องให้พี่โรจน์ส่งมาให้
อืมใช่เนี่ย
ใบ
แล้ว ในพาไปชม
ต้นไหน
ต้นใหม่ต้นเล็กนิดนึงนะครับว่าพี่เขา
ต้น2 ปี
ต้น2 ปี อ๋อ
กำลังนี่จะเอาจริงจังไอ้ต้น2 ปีนี่แหละ
อ๋อนี่ขนาดไม่จริงจังนะต้นใหญ่อะไม่จริงจังอะได้มาหลายแสนแล้ว
จะเอาจริงจังต้นใหม่นี่แหละ
โอ้
กำลังเรียนรู้จาก YouTube
โอ้โห อ๋อนี่
อันนี้ต้นไม่ถึงปีเลยเพราะว่ามัน
โอ้โห
ตอนที่นั้นหมามันนอนทับมันตายแล้วก็ปลูกใหม่
โอ้นี่
อันนี้
เนี่ย
ลงใหม่
นี่ในสูงท่วมหัวแล้วนะ
อันนี้เพิ่งลงใหม่
เพื่อนๆลองดูนะฮะดูโคนนะครับ
นี่ ต้องใส่อย่าให้มี รากมันจะขึ้นแล้วมันค่อยขึ้นแล้ว
ดูดิเขาคุมแบบนี้เขาคุม
ปิดให้มันเย็น
ปิดให้มันเย็นนี่นะสำคัญเลยไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าก็จริง
ไม่เคยฉีดยาเลย
แต่ว่าพี่เขาคุมอ่ะอันนี้ก็เป็นการแก้ปัญหาเรื่องหญ้า
คุม จ้า
โอ้โหนี่ไง
อันนี้แหละกรกฎา2 ปี
เนี่ยดูดิ
จ้า
เนี่ย เห็นเลยนะฮะเขาคุมโคนแบบนี้เลยเนี่ย
เศษอะไรก็ใส่
นี่ มันหญ้ามันก็ไม่ขึ้นอยู่แล้วครับเพราะว่ามันคุมฮะเอาเศษหญ้าเนี่ยมาคุมอยู่ตรงนี้แต่ว่าโอ้โหอันนี้คือเพี้ย
จ้า ขึ้น พีไม่เคยฉีดจ้า
ทำลายใบ เพราะพี่เขาไม่ได้ดูเรื่องนี้นะแต่ว่ามันก็
ไม่ได้ดูเพราะเราไม่ได้เรียนรู้เนาะ
งามมันโตได้ขนาดนี้
ปลูกธรรมชาตินี่ใบงอ
ธรรมชาติเลยเนี่ย
เห็นเกษตรเขาว่าอันดูดน้ำเลี้ยงอะไรเพลี้ยดูดน้ำเลี้ยงก่อน
ใช่ครับ ขนาดโดน ศัตรูพืชที่มันทำลายขนาดนี้มันยังสู้ได้มันยังโตได้พี่แล้วปุ๋ยอะครับพี่ใช้ปุ๋ย
ปุ๋ยใช้ปุ๋ยอินทรีย์ 633
อินทรีย์ อ๋อแล้วเคมีอ่ะ
จ้ะ เคมีไม่เคยได้ใช้เลยพวกนี้เพราะว่าเคมีใส่แต่ต้นใหญ่ที่ 15 25เอาหน่วยเอา
โอ้โห อ๋อ ครับ
ที่ว่าขยายภูก็ฉีดอาหารพืช
อาหารพืช จุลธาตุ
จ้า
แล้วพวกยิบซ้ำได้ใช้บ้างยัง
ยิบไอ้ต้นนี้ยังไม่ได้ใช้เลยเพราะว่ามันใส่ไปนู่นเลยมันหมด
โอ้โหเพื่อนมันงามมากต้นสมบูรณ์มากดู
ยิบซ้ำหมด จ้า
ดิฮะต้น
เห็นพี่โรจน์ว่าหน้าฝนจะให้ใส่อะไรนะ
โอ้โหนี่ นี่ฮะมาดูดิเหมือนกันนะครับเพื่อนๆเนี่ย
นี่ปลูกเดียวกันอบต.ตำบลพนมปลูก
ดูสิเนี่ย
หน่วยงานเขามาช่วยปลูก6 ต้น
โอ้โห
อบต.ปราสาทพนงนี่เจ้าของยังไม่เคยมา
อ๋อ คนปลูกยังไม่เคยมาดูเลย
จ้าอบต.ปราสาทพนงปลูก3แล้ว
โอ้โห
รองผู้ว่าก็ปลูกต้นฝั่งนู้น
ครับ ก็เหมือนเดิมฮะก็คือเรื่องเพลี้ยเนาะเพลี้ยมาทำลายใบเนาะ
ก็ที่ปรึกษา จ้า บอกว่า
แต่ว่าเขาก็โตขนาดเนี้ยโตขนาดไหนเนี่ยต้นนี้กี่ปีนะพี่
นั่นแหละ ต้นนี้กรกฎานี่2 ปีตั้งขุดสระมาจะได้2 ปีแล้ว
โอ้โห โอ้ ยังไม่ถึง2 ปีเลยเนี่ย
จ้าจ้า
กรกฎาถึง2 ปี
กรกฎาเขาปลูกกรกฎา
โอ้โห
พุทธเมษา
ทุเรียน อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับเพื่อนๆครับนี่เท่านี้อีก
ไปดูไอ้ต้นสมบูรณ์กว่าเขา
แล้วมีอีกโอ้ไอ้เมื่อกี้ยังไม่สมบูรณ์เหรอ
ยังสมบูรณ์นู่นจิตใจสามต้นนั้น
โอ้โห ก็โอเคนะเนี่ยโอเคนะ
แต่ก่อนอันนี้ขี้เรนะตั้งแต่คลุมนี้เคยดูดีหน่อย
อ๋อ โอ้เนี่ยเขาคุมนะฮะเขาคุมนะยังไงก็ยังเห็นเลยนะว่าคุมหญ้าอยู่นะเพื่อนๆลองสังเกตดูนะฮะเขาคุมหญ้านี่ฮะแต่ว่าเรื่องเพลี้ยยังไม่ได้เอาเพลี้ย
จ้า เดี๋ยวเอาตัวยาก่อน
เรียกว่า คือไม่ได้รักษาใบนะครับเพราะพี่เขาไม่ได้ฉีดยา
ก็ทำสวนด้วยเนาะ
เนี่ยโอ้โหก็โอเคเนาะ นี่
ปลูกขิง
ดูสิเขาเอาพวกเศษในคลุมโคนนะครับเพื่อนๆ โอ้ อ๋อนี่ต้นนี้สิ ประมาณ70 ต้นเหลืออยู่ประมาณ70 ต้นนะ
จ้า
20 กว่าต้น28 ต้นนะยังได้ตั้ง300-400 ลูก
จ้า
นี่ไงฮะต้นนี้ โอ้โห
นี่แหละ ปลูกเดียวกันน่ะวันเดียวกันแถวนี้
รุ่นเดียวกัน อุ้ยนี่ฮะ
ลูกชาย
ทางนู้นทางนี้ทางนี้ทางนี้ก็โอเคทางนู้นก็ไปแนวเดียวกันน่ะสวยสวย
ให้ปลูก
สวยหลายต้นเลย
ต้นนี้แหละโตกว่าเพื่อน
3-4 ต้นเนี่ยสวยมาก แต่ว่าใบเนาะพูดถึงก็เหมือนเดิมนะฮะเพราะว่า
<laughs> ไม่เคยฉีดยา
เนี่ยเพื่อนๆนี่คือพวกหนอนพวกแมลงปีกแข็งแล้วก็เพลี้ยอะไรต่างๆนะก็เข้ามารุม เพราะว่าพวกใบทุเรียนใบอ่อน
แต่รดน้ำทุกวันนะพี่รูด เพราะว่าเราต้องรดผักไงเปิดน้ำ
นี่ฮะใบอ่อนเนี่ยพวกนี้แมลงชอบมากนะฮะ
จ้า
แต่ต้นก็เบ้อเร่อเลยนะต้นเท่าแขนนะฮะเพื่อน ต้นเท่าแขนเลย
หนูชอบแต่รากมันขึ้น
ตัวรากมัน
แต่ก่อนอันนี้มันเต็มไงทีนี้หนูเอาออกให้มันหายใจก่อน
ครับเนี่ยดู
แล้วค่อยใส่ใหม่
เขาคุมฮะเขาเอาหญ้ามาคุมแบบนี้
เพราะว่าถ้าทุเรียนเนี่ยอันนี้มันรากขึ้นมันก็จะสวยเพราะว่าดูไปดู
ครับ ทางนี้ก็มีนะทางนู้นก็มีนะฮะต้นสวย
นู้นก็สวย
ครับ อันนี้เราติดสแลมเนี่ยเพื่ออะไรฮะ
อ๋อเราปลูกผัก
อ๋อปลูกผักด้วยก็เลยไม่ได้เอาออก
จ้า
อ๋อ
ก็ผักอันนี้ก็ต้นสวย
นี่ต้นสวยต้นนี้สวยมาก
นี่ดูรากมันจะอย่างนี้เลยพี่โรด
นี่ฮะ นี่รากออกมานี่นี่
นี่หนูใส่อินทรีย์นี่
นี่ นี่รากขึ้นออกมาอย่างนี้เลย
นี่รากมันจะเป็นโปร่ง้
โอ
ที่หนูคลุมหญ้าอยู่หนูเพิ่งเอาออก แล้วหนูจะใส่ใหม่ให้นี่ก่อน
พี่ทำทุเรียนยากไหมพี่ปลูกดูแลยากไหมถามจริง
ว่าไม่ยากหนูสนใจแต่สวนน่ะ สนใจแต่
อ๋อสนใจแต่ผัก
อันนี้ขายทุกวัน
สนใจแต่ผักเพราะผักได้ขายทุกวัน
จ้า นู่นหนูลงไงนั่นพวกยีราเต็มค่ะ
อ๋อแกขายพวกนี้ได้ทุกวัน
จ้าจ้านี่
เนี่ย
ตัดวันละ200-300
โอ้โห ก็ปลูกอันนี้อยู่แล้วเนาะ
จ้า ก็เลย
แล้ววันนี้เอาทุเรียนมาเสริมทุเรียนนี่คืองานเสริมงานอดิเรก
เอาทุเรียน <laughs>
โอ้โห
แถวนี้นะไอ้ต้นนั้นก็ใหญ่
เนี่ย ดูใบเนี่ยอันนี้ถ้ารักษาใบได้ต้นนี้จะงามมากๆต้นจะงามมากๆเลย
จ้ะ เราต้องฉีดยาเนาะ
ต้องครับพี่เราเลี้ยงแบบนี้
เรา ไม่เคยรู้ว่าเขาต้องฉีดยาอะไรเราไม่รู้นะเราก็ใส่แต่น้ำ
ต้องฮะ บางเจ้าเนี่ย10 วันครั้งเลยนะ
จริงบอก
เอาให้อยู่ก่อนครับให้ได้ใบก่อนครับ
อ๋อ
ประมาณสัก2-3 รอบโอเคพอมันดีแล้วก็พอใบมันอยู่ได้แล้วใบมันก็จะไปปรุงอาหารแล้วก็เลี้ยงส่งต้นให้สมบูรณ์ขึ้นนี่ขนาดนี้ยังเป็นอย่างเงี้ย
อืม ขนาดเราไม่รู้เนาะใส่ไป
ไอ้เพี้ยเนี่ยมันเป็นอย่างนี้มานานหรือยังครับพี่พวกแมลง
พี่ตอนเดือนที่แล้วมันจะเป็นแบบแมงไม่ใช่เพลี้ยนะแบบแม
อ๋อแมงอินูนแมงอะไรเงี้ยแมงปีกแข็ง
งอะไรนะ เหมือนอะไรคอยาวๆอ่ะนี่มันกินจนพรุนหมดเลยนะนี่
หรือหนอน อ๋อ
ไอ้รุ่นนี่พรุนเนี่ย
นี่มันเป็นอย่างเงี้ยนี่เพื่อน
แมงนั่นกินพรุนหมดเลย
อันนี้เราต้องระวังเรื่องเนี้ย
แต่หนูก็ไม่ได้ ฉีดไม่ได้อะไร
ครับพี่เพราะทุเรียนเนี่ยมันทำตังได้ดีนะพี่เนาะพูดถึงนะ
จ้า จ้า
แล้วของพี่เอง
แต่ก็เราแบบว่าไม่รู้เนาะ
ครับ
เราแบบไม่เคยมีเกษตรอยู่เรื่องการปลูกทุเรียนเนาะภาษาเราไม่มีใช่ไหม
อ๋อ วันนี้เรามาเห็นแล้วเนาะพี่โกก็มาเห็นแล้วเนาะ
จ้าก็เลยอยากให้พี่กบมา
ว่า
ที่ตราดมัน แถวนั้นมันต่ำแต่พี่โรดว่าไอ้ต้นนั้นดูมันโผล่มาอันนั้นน้ำท่วมฝั่งนี้ไปนะ
โอ้โห นั่นนะ อ๋อทุเรียน
แต่หนูว่าจะเสริมขุดสระอีก
ต้อง แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยว
ดูไป
ดูตรงนี้
เข้าไปเป็นไรเรา
นี่ดูสินะ นี่ครับ
มันกินหมดเลย
ครับโอ้โห
เดี๋ยวหนูจะต้องใช้ยาบ้างแล้วเนาะพี่โรดเนาะ
โอ้โห นี่ฮะต้นเขาโอเคนะ
ดูแต่นี่มันจะออกใหม่มั้งพี่โรด มันจะออกใหม่แล้วใช่ไหม
ออกครับพี่ออกครับต้องเริ่มรักษาใบแล้วพี่เริ่มเอา
ได้ปุ๋ยนั้นมาแล้วพี่โรดเอามาให้แล้วจะใส่ต้นละแค่นี้ต้นละไม่ถึงครึ่งหรอวะ
แล้วก็เริ่มเอาใบ ต้นนี้ก็ประมาณสัก ไม่เคยใส่ก็ครึ่งโลไปเลยครับพี่ต้นเนี้ยครึ่งโลไปเลย
ครึ่งโล ห่าง
ครับก็รอบโคนตรงพุ่มเนี้ยครับครับพี่ไม่ต้อง
รอบรอบ รอบโคนเลย ไม่ต้องไปใกล้เนาะ
เนี่ย รอบเนี้ยพี่ แล้วก็รดน้ำเลยครับรดน้ำตาม
ไอ้ต้นนั้นก็เริ่มสวยนะตอนนี้
ครับ
ให้แต่มันออกรากแล้วก็หนูก็ว่าถ้าต้นออกแล้วมันจะได้ใส่ปุ๋ยได้
นี่เนี่ยเขาคุมนะฮะเพื่อนเนี่ยเขาคุมโคน
คุมแล้วอันนี้ยังไม่ดึงออก
เนี่ยเขาคุมนะ
มันเริ่มแล้วเล็ก
แต่จริงๆแล้วบ้านเรามีฟางนะฮะถ้าพูดถึงนะลงทุนซื้อฟางใส่ได้เลย
ๆใส่ฟาง ฟางเยอะแยะเนี่ย
ฟางเยอะแยะเลยนะเอาฟาง
นาตั้งเยอะนาแต่ให้ฟางเขาหมด
ครับ ฟางเนี่ยดีมากเลยฮะท
จ้า ให้เขาอัดเอาให้วัว
ี่ระยองที่จันทร์เนี่ยเขาซื้อฟางจากทางอีสานไปเนี่ยไปคุมโคนทุเรียนเลยนะเขาเอาจริงเอาจังเลยนะบ้านเรานี่ฟางเยอะแยะนะครับ
พี่เรา
สุรินทร์เนี่ย
หนูว่าหญ้าเฟดดีกว่า
หญ้าแฝกก็ได้
จ้าเพราะว่าต้นลำมันใหญ่ แล้วก็เราวางอย่างนี้ไปแล้วเวลามัน
ครับ
นานไปมันจะสวยหญ้าเฟดมันจะเป็นปุ๋ยด้วย
อ๋อ เป็นปุ๋ย
จ้า
เรามีหญ้าแฝกก็เอาหญ้าแฝกแล้วตะไคร้อะฮะใช้ได้ไหมฮะ
จ้ามีหญ้าเฟด ตะไคร้ขายค่ะเอา
อ๋อขาย
ไอ้นั่น เอาใบมันที่ตัดน่ะใส่แถวนู้นก็ใส่แต่ตะไคร้
เอาใบ เออ แล้วต้นขาต้นอะไรก็ตัดคุมได้เนาะ
ได้หมด
ได้หมด
ให้แต่เศษหญ้า
อืม นะโอเคเลยเนาะก็
ใบพิโรธมาแนะนำ
วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ฉลอมมากๆนะอยู่ที่หมู่อะไรนะ
หมู่7
หมู่ 7 ตำบล
ขึ้นปราสาทพนมจ้ะ
กลางแอน
จ้า
อำเภอปราสาท ผู้ว่าเนี่ยเคยมา
เพราะว่าแกจะมา ทุกปีเลยแต่ทุกวันนี้แกย้ายไป
อ๋อแล้วก็ทุเรียนก็เห็นบอกว่าเคยเอาทุเรียนแปลงนี้
จะ
ไปประมูล
ไปประมูลซื้อรถกาชาดนะคะ
ซื้อรถกาชาดลูกละ 100,000 2 ลูก
ลูกละ 110,000 2ลูก
120,000 2 ลูกนะแปลงนี้นะ
มอบให้ทางจังหวัด
เอาไปประมูลนะเนี่ยที่เนี่ยมีทุเรียนลูกละ120,000แล้วนะนี่ของพี่ฉลอมนะ เออไม่ธรรมดา นะครับก็โหสุดยอดมากดีใจมากเลยฮะที่พี่เขาทำประสบความสำเร็จนะถือว่าโอเคนะเพราะว่าไม่มีต้นแบบอะไรเลยทำแบบ
ภาษาบ้านเราเนาะ ทำปลูกไปเหมือนกับเราปลูก
เรียนรู้ไปแล้วก็ได้ ผลเหมือนกันนะครับโลละ200ไม่พอมีเหอะ
ไม่พอ
ได้ขายได้กิน อยากฝากเพื่อนๆที่แถวบ้านเราสุรินทร์หรือที่ไม่เคยปลูกทุเรียน ให้เพื่อนๆเขา
ก็อยากให้แบบว่าเราก็เอามาปลูกดูว่าบ้านเราก็ปลูกพืชเหมือนกัน เราก็ไม่ต้องดูแลอะไรหรอกเนาะ
ครับทุกวันนี้มันสื่ออะไรต่างๆก็เรียนรู้ได้
ปลูกธรรมชาติ จ้า เขาเรียนรู้ได้
ขอให้มีน้ำ
ขอให้มีน้ำเพราะว่าจ้าเราต้องใช้น้ำแบบธรรมชาติ
สำคัญเนาะ ครับ
ถ้าน้ำนั้นที่บ้านนนตั้ง30ต้นนะเจอน้ำเจาะนะต้นจะออกดอกแล้วนะทีนี้เจอน้ำแล้วเราได้พักน้ำคือน้ำบาดาลน่ะเจาะเสร็จเราแบบว่าไม่มีที่พักจ้าต้นทางนู้นตั้ง20
น้ำเจาะคืออะไรฮะ น้ำบาดาล ไม่ได้พักน้ำ
กว่า
เอาน้ำบาดาลใส่เลยเนี่ยไม่ดีใช่ไหม
จ้า จ้าไม่ดีเลย
มันเป็นอะไรบ้างพอใส่แล้ว
ก็ไม่ทราบสงสัยมันเค็มหรืออะไรเนี่ยหนูรดต้นนั้น20
อ๋อ
23ต้นเหลืออยู่7 ต้น
อ๋อ มันตายเลยเหรอ
จ้าพร้อมออกดอกแล้วนั่นน่ะ
อ๋ออันนี้คือน้ำบาดาลที่ไม่ได้พัก
คือน้ำจ้า จ้า
อย่างน้ำบาดาลทางสุรินทร์เนี่ยน้ำบาดาลมันจะมีรสกร่อย
จ้า
มันจะกร่อย
เป็นบาง
บางที่มันจะกร่อยมากกระด้างเลยนะมันจะกระด้างเลย
หนูตายหมดหนูลง6 ปีแล้ว
อ๋อครับ
ตายเหลืออยู่3เหลือ7ต้น
อ๋อ
กับมังคุด 3ต้นที่บ้านย่ามัน2ที่ปลูก
ครับ ครับอันนี้ต้นนี้ก็นะก็รักษาใบได้ก็ไปได้
มี อาจารย์มาแล้วก็สงสัยฮะ
<laughs> ผมไม่ขนาดนั้นหรอกแต่ว่าผมก็
ก็เปิดดูทุกวัน
ก็ ดูสวนนั้นสวนนี้ไปด้วยนะก็เห็นหลายๆอย่างนะก็แบ่งปันกันมากกว่าอะไรที่ ผมมีความเห็นมีความเชื่อว่ามันดีก็อยากจะบอก
จ้า
ครับ ครับ
มาดูหน้าฝนนี้มันก็จะสวยขึ้นหน้าฝน ตอนนี้มันจะได้น้ำเนาะ
โอ้โห นี่เพื่อนๆน้ำ
เต็มตอนนี้มันจะเต็มเลย้
โอ นี่ครับ ถ้าใครแถวนี้เขาอยากจะเรียนรู้ติดต่อปรึกษาพี่ฉลอมมีเบอร์ติดต่อไหมแถวสุรินทร์
มีค่ะ
พี่ฉลอมเบอร์อะไรนะ
0931270643
นะฮะเบอร์นี้นะ
31 27 06 43
0931270643 เนาะเพื่อติดต่อมาสั่งซื้อทุเรียนพี่ฉลอมได้ในปีหน้า
แกะ ไม่มีจะให้
ไม่มีจะให้อีก
จองข้ามปียังไม่ได้อีก
จองข้ามปีเลยโอ้โห เนี่ยอยากเห็นอารมณ์แบบนี้เนาะมีของขายไม่พอขายเนี่ย
ไม่มีขาย
เนี่ยดูสิครับเพื่อน นี่ครับ
เกษตรทดลอง
ครับ โอ้
จ้า
วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยผู้ชมครับขอยุติคลิปไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณพี่ฉลอมมากๆครับสวัสดีครับ
ค่ะ